ครับก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไขข้อสงสัยสำหรับหลายๆท่านหลายๆคนที่สงสัยว่า อยากจะเป็นทหารพรานนั้น ต้องสมัครยังไง ต้องไปสมัครที่ไหน และต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมจะอธิบายคุณสมบัติให้นะครับ คุณสมบัติก็คือ หนึ่ง เป็นบุคคลพลเรือนชายหญิงอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบ ปีบริบูรณ์ บุคคลพลเรือนชายมีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรขึ้นไปและหนักไม่น้อยกว่า ห้าสิบห้า กิโล ส่วนบุคคลพลเรือนหญิง มีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรเป็นต้นไปและมีน้ำหนักไม่น้อยกว่า ห้าสิบ กิโล ข้อสอง หากเป็นทหารกองหนุนต้องอายุไม่เกิน สามสิบ ปี สาม สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมตอนต้นหรือม สาม หรือเทียบเท่า สี่ ผู้สมัครบิดามารดาต้องถือสัญชาติไทยโดยกำเนิด ห้า ต้องไม่เป็นผู้ที่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด และต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาที่อยู่ระหว่างการตัดสินในคดีอาญา หก เป็นผู้ที่เลื่อมใสในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เจ็ด เป็นผู้ที่มีสภาพร่างกายแข็งแรงทั้งทางกายและจิตใจ ครับนี่ก็เป็นคุณสมบัติคร่าวๆของการสมัครเป็นทหารพรานนะครับ สำหรับหลายๆท่านก็มีบางท่านที่สงสัยว่า มีรอยสัก ในร่มผ้าหรือนอกร่มผ้า เจาะหูระเบิดหูสามารถสมัครได้ไหมก็ตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าสมัครได้ครับผม ไม่จำเป็นต้องว่ามีรอยสักไม่กล้ามาสมัครมาสมัครได้เลยครับมีรอยสักเราก็รับเหมือนกันครับเราเน้น รับคนที่ความแข็งแรงและสภาพจิตใจที่พร้อม รับใช้ชาติครับ สำหรับเรื่องเอกสารในการที่จะใช้ไปสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกออกไปนะครับเดี๋ยวจะมาลงให้ ชมนะครับ แล้วก็ ว่าหลังจากที่สมัครแล้วต้องไปเทสร่างกายอะไรยังไงหลังเทสร่างกายเสร็จต้อง ทำอะไรต่อบ้างต้องไปฝึกที่ไหน หลังจากนั้นจะได้ไปลงที่ไหนจะได้ไปประจำการที่ไหนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอธิบายอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ